จะพาพี่น้องไปชม สถานีรถไฟ มหาชัย พาพี่น้องไปชมไอ้ตลาดผักช่วงเช้าๆนะครับ สถานีรถไฟ มหาชัยเมืองเก่า คึกคื้นขนาดเลยพี่น้อง พม่าหลายหลาย พู้นเบิ่งแต่ละคน พามาชม ตลาดผักช่วงเช้าๆครับ มหาชัยเมือง เก่า โอ้โหคึกคื้น เบิ่งแต่ละทางรถไฟพี่น้อง อันนี้คือตลาดเช้าเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศตลาดเช้า เบิ่งทางรถไฟทีละพี่น้อง แน่นเอียด มีแต่พม่าไว้ต่อย เบิ่งที่ใดพี่น้องบรรยากาศคึกคื้นขนาดเลย เขาเอิ้นตลาด ตลาดพม่าพี่น้อง ช่วงเช้าๆ พามาชมบรรยากาศครับ มีแต่พม่าไว้ต้อย นี่ครับเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆเด้อพี่น้องเด้อ พม่าหลายคัก บรรยากาศช่วงเช้าๆ
ไปแล้วกลับมาต้องทำงานได้
สถานีรถไฟมหาชัย มหาชัยเมืองเก่า เอาบรรยากาศมาฝากครับผม ช่วงเช้าๆ เนี่ย ถ้าปีก็สิเป็นสามแยก เอิ้นวัดอีหยังดอกพี่น้อง ถ้าพี้ก็สิทะลุตลาดสดมหาชัย ทะลุตลาดสดมหาชัย วัดมหาชัยคล้ายนิมิต วัดมหาชัยคล้ายนิมิต นะ เอาบรรยากาศมาฝากกัน บรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ต่อจากคลิปที่แล้ว โอ้ กุ้งตัวสวยแฮงว่ะ 270 240 นี่คือบรรยากาศช่วงเช้าๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตลาดมหาชัย ตลาดมหาชัยเมืองเก่า
ดูไอ้ปลาเนี่ย ในท้องมันมีไข่ คนที่นี่ก็มากัน
อันนี้เขาเรียกปลาอะไร ปลาอีกงเหรอ ปลาอีกงวัง โอ้ย คนหลายขนาดพี่น้อง คนเยอะมากเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศ เอามาฝากช่วงเช้าๆ ไปแล้วครับคลิปนี้ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับผม ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ